สวัสดีครับ วันนี้มาดูบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านของพี่น้อง ชาวไทย ในวันสงกรานต์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 45 นาทีผม ขับรถสวนทางกับคนส่วนใหญ่นะครับ อยู่ในช่วง ตอนนี้อยู่น่าจะอยู่วังน้อยนะ ตอนนี้เขาจะเปิดเลนให้ผมวิ่งกลับกรุงเทพเนี่ยเป็นเลนเรียกว่าเลนลูกน้อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเปิดเลนเดียว ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะ ที่จะมุ่งหน้าไปทางสระบุรีก็จะเปิด เลนเต็มของเขาแล้วก็กินเลนฝั่งทางที่จะกลับกรุงเทพมา2เลนนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
รถ
ก็รถหนาแน่น
แต่ยังไม่ติด
แต่ยังไม่ติดมากนะครับ ก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆเรื่อยๆ ฝั่งกลับกันที่มุ่งหน้าไปกรุงเทพก็คือฝั่งผมนี่แหละ ก็ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ ก็ยัง ทั้งสองฝั่งก็ยังถือว่า ยังไม่มีการติดสะสมต้องกระดึบกระดึบ ก็ยังถือว่าวิ่งได้อยู่ แต่ เริ่มติดแล้วฝั่งนู้น ฝั่งที่มุ่งสระบุรีก็ดูเหมือนจะ
เลนปกติติด
เลนปกติเขาปกติแล้วแต่เลนพิเศษเนี่ยคือเลนที่มาวิ่งกินทางของเราเนี่ยก็คือวิ่งได้อยู่ แต่เลนปกติหนาแน่นเลยนะครับ ก็ใครจะ เดินทางออกมาก็ ลองพิจารณาหาเส้นทางกันดูนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพฉลองปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ